มื้อนี้ยายนนท์ก็สิพามาเบิ่งอัน พี่น้องเพิ่นลกกาเนาะอันนี้นาดำพี่น้องนาดำเพิ่นก็ดำประมาณได้เจ็ดมื้อแล้วล่ะเพิ่นก็เขียวแล้วนาเพิ่นก็ดี จ้ะก็หลายคนหลายแบบเนาะบางคนเพิ่นก็ ว่านนะบางคนเพิ่นก็ดำอันนี้เพิ่นก็กำลังลกกาได้อันนี้ค่ะ ลกกาอัน กาเพิ่นก็เขียวงามของพี่น้องข้างๆนายของยายนนท์นี่ล่ะ
ควายกา
เพิ่นเพิ่นมีอันนั้นเนี่ยเพิ่น
มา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 ลกกาลกกาลกกา
เพิ่นนั่น
ลกกาเยอะ
กำลังลกกาอยู่เดี๋ยวนี้ก็หลายคนได้เพิ่นมาก็ดี ยายนนท์สิพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สวยไหมคะก้านี่นี่นี่
กางามจนนะ
สวยไหมคะก้านี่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 
โอ้ยงามจนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอถ่ายทางนี้สักก้อน
พี่นึ่งพี่นึ่งพี่นึ่ง
เอาเอาเป็นมัดบ่ยายนู
บ่แล้วเป็นนั่นเป็นนั่นนั่นแล้วเป็น
เป็นวันบ่
ไว้วันนี่แล้วเออ
งามจนเนาะมัดกาเจ้าเนาะ
ซอยเดียวซอยเดียว
งามจน
มามาพี่พี่
โอ้ยสวยสวย มัดบักใหญ่ มีหลายคนได้มานะก็เลย
คนสวยบริการสวย
คนก็สวย
สวยทั้งกาสวยทั้งคน
คนก็สวยฟ้าก็สวยเป็นพนน
จ้าคนก็สวยกาก็สวย
เออสวยทุกวันเลย
มาตั้งแต่เช้าหูติ
บ่แล้วกลับมาวางใดเนี่ยละ
ก่อนเฮาน้อยหนึงบะ
เออ ผู้ชายเขาลุกไว
เออผู้ชายเขาแหงนะ
เขาแห้งเลยเนาะ
โอ้ยาวจนเนาะกาเนี่ยเนาะ
เออลงหนองลงหนอง
อืม กีบผักจน อืม
เฮ้ยมื้อนี้มันเล่าข่าวบ่มีมื้อนี้
บ่
มาลองดูตี
มามากันเลยไล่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 แล้ว ไอ้มุงนี่จากไอ้มุงไอ้มุงเตะกาค่อย
ก่อนสิดำนาเนาะเฮากะลกกาซะก่อน อันนี้ลกกาไว้เพิ่นกำลังมาลกกา กาเพิ่นกา ความงามมัดเพียงคักแท้เนาะยายนู มืออาชีพมัดเถอะก็เลยงาม <coughs>
แล้วมีตอนแจ้งไง มีตอนแจ้งไง
อันนี้เบิ่งนู้นนี่นี่นี่ มัดละห้าพอยบ่ซ้ำนี้ มัดละห้า
มัดละห้าบาท
พอบ่
แม่ไผ่จ้างแม่นว่าติดต่อมาได้แม่นว่าไผ่อยากจ้างไปโละไปอัน
จ้า จ้ามัดละห้าค่ะ
โอ้ยมันก็บ่แม่นเจ็ดบาทบ่บอกคุณนาย
หกบาท
ห้าบาทมันก็ละพูดแล้วเนาะถึกเนาะ มัดใหญ่เด้สะ ข้าวยังอันนี้ ข้าว ผู้พันหนึ่งบะ
เจ้ามัดอะไรนะน้อง
เอาจังมัดบาทนี่
เอาบดเอามดตา
โอ้ย <coughs> พี่ลึกเถอะเนาะ
เจ้ามัดแล้ว
ค่อยซื้อบ่ได้เดี๋ยวค่อยบ่นั่งค่อยเจ็บแอว
เอ้ย กระบุตตานี่แหละ ที่ได้จากมา
ไม่ได้ชอบเข้าเจ้ากินโยนเอา
ฮะ
ไม่ได้ชอบเลยนะ
อันไหน
เข้าหน้าปังเนี่ยไหมล่ะ
ได้ซาวป่าย
เวลาอยู่ดี
เออส่งให้นะส่งให้นะก็ได้หน้าอันเฮานะก็ มันอันนั้นเดซ่ะ มันห้างเขาใส่เข้าโกโคหลุดลุบจน ระเบ้อ
เป็นดิ
บ่เป็นบ่เป็นนาเข้าโกโคเฮาบ่ถึกนาได้
เออ
มันสูงโพดน่ะนะ
มันงานมันบ่ได้เข้าเนาะ
มันงามโพด
เออ
นี่เฮาก็ใส่เข้าผู้พานหนึ่งได้ปีนี้ มันบ่อยากสูงแห้งผู้พานหนึ่ง
พอผู้พันหนึ่งว่ามันเยะเหรอ
ฮะ
พอมันเยะเหรอ
บ่ได้แยะ โกโคยี่สิบสองก็คักมันเข้าหน้าปังมาปีบ่ได้เฮ้ยเข้าหน้าปังเฮานะ
เออ
ระเบ้อ
หน้าปังเจ้าบุเอ็ดน้อยเลยเนี่ย
อือเห็ดมาแล้วไก่ก็หลายมาเด้มาไก่ไก่ก็กินข้าวสารได้
เออ
บ่มีเงินซื้อห้ำ
ห้ามบดอะไรคนที่จะถึงเขาก็ได้ใกล้เดี๋ยวนี้
อืม
เกิดแต่เข้ากล้าก็เข้าสารเดี๋ยวนี้
อืม ถ้าอยากเบิ่งผู้สาวโลกกาหาซ่องยายนนท์สกลนครเด้อ YouTube อยากเบิ่งผู้สาวโลกกา
เออ
<laughs> เพิ่นนั่นล่ะโลกกา
บ่โอ้ย
ขออนุญาตลงช่อง YouTube
โทรศัพท์ก็บ่มีบ่ได้เบิ่งหยังละ เด้อามาอยู่
ยังบ่มีเงินซื้อไม้ ถ่ายรูปก็ยังบ่อยากเป็นเพราะบันไดได้
อ้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่งลงไปดำนาแล้ว
เจ็บแอวเฮาสึกคะแนนมันเฮาบ่อันนั้น ฮะ
มีไหม
คือไม่อยู่แล้วฮะ กองก้อยกองก้อย อย่าแม่
มันก็ลงมาน้ำเดียวมันก็ได้
เอ้ย ไปถ่ายทั้งก้นนี่ล่ะ
เบิ้ง
กวดกวด กองก้อย
เบิ้ง
อย่าแม่อย่าแม่
ตกไฟบ่
มันกลายมามิแต่ห้าค่อยเลย
อ่ะวิถีชีวิตโลกกาก่อนสิดำได้พี่น้องเอ้ย ยายนนท์สกลนครกับพามาเบิ่งเนาะเนื้อใดกะ ตอนบ่ายกะยายนนท์กับสิพาไปอัน อันนั้นเด้อไปเหยียบแมงซ้อนได้ตอนบ่ายนี่
มันอีกลานนึง
เอานี่ละค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละเด้อค่ะเด้อ
มันราคาด้วย
ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายนนท์เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า